ถ้าเราผ่านตั้งค่า หรือผ่านโฆษณาในสตรีมแล้วนะครับ เราจะโดนยึดเครื่องมือแบบที่ว่าถ้าต่ำกว่า หกหมื่น นาทีแล้ว เราจะโดนยึดเครื่องมือไหม ในกรณีนี้ถ้าสมมติว่าเราตั้งค่าหกตั้งค่าโฆษณาในสตรีมผ่านแล้วนะครับ สมมุติว่านาทีมันลดจาก หกหมื่น เหลือ ห้าหมื่น เหลือ สี่หมื่น เนี่ยนะครับ แล้วเครื่องมือจะโดนยึดไหมนะครับ Facebook เขาจะยึดเครื่องมือคืนไหม คือถ้าเราได้ตั้งค่าโฆษณาในสตรีมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ได้ตั้งค่าแล้วได้ตั้งค่าเลยจะไม่โดนยึดนะครับ บางคนว่าเอาอ่าเราต้องไลฟ์สดไหมถ้าผ่านแล้วนะครับ ไม่จำเป็นนะนะครับ หรือเราทำผิดเรามาลบคลิปนาทีมันลดไหมมันลดแน่นอนนะครับ แล้วเครื่องมือจะโดนยึดไหมนะครับ ไม่เกี่ยวนะ คือถ้าเราได้ตั้งค่าแล้วเราจะได้ตั้งค่าเลย นอกจากในกรณีที่เราทำผิดนะครับ ผิดนโยบายชุมชน ผิดนโยบายการสร้างรายได้เนี่ย ถ้าผิดเราก็ต้องมาแก้ใช่ไหมครับ แต่แก้มันแล้วแต่จุด จุดหนักจุดเบาในกรณีเคสแบบไหนนะครับ ใช้ระยะเวลากี่วันแค่นั้นเองนะครับ สิ่งสำคัญที่เราไม่อยากให้เครื่องมือโดนจำกัดการสร้างรายได้ เราต้องมาดูที่คลิปของเรา ถ้าคลิปของเราทำแล้วเป็นต้นฉบับของเราให้มากที่สุดอ่าแล้วก็คลิปของเราถ่ายเองทำเองเป็นต้นฉบับของเรา ไม่ใส่เสียงเพลงดนตรีนะครับ อะไรที่เป็นลิขสิทธิ์นั่นแหละนะครับ นั่นคือผิด ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือวิดีโอเพลงต่างๆเนี่ยถ้าเรานำมาแล้วเรามาตัดต่อเนี่ยเรามาลงที่ช่องของเราเนี่ยยังไงก็ผิด ไม่ใช่ว่าลงวันนี้พรุ่งนี้ผิดแต่นะครับทุกวันที่เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบแปดวันเนี่ยหรือทุกสิ้นเดือนเอาง่ายๆคุณต้องโดนแน่นอนนะครับ